สวัสดีครับมาวินเชียงกงครับผมสวัสดี FC และสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมวันนี้มีรถ10ล้อเข้าใหม่อีก1คันนะครับผม เป็น10ล้อของ ฮีโน่นะครับ HiNo KT นะครับคันนี้ หัวหน้าสตาร์ทได้ป่ะเนี่ย น้ำมันหมดป่ะ แบตเตอรี่อยู่ข้างรถป่ะเนี่ย แบตเตอรี่อยู่กับรถป่ะสตาร์ทได้ป่ะ เบื้องน้ำเบื้องน้ำมันเครื่องนั่นแหละเพิ่งมาถึงนะครับเมื่อวานค่ำๆนะครับผม รถคันนี้ทะเบียนเอกสารคู่มือ เรียบร้อยนะครับขาด2 ปีนะครับผม ถ้าลูกค้าท่านใดอยากให้ผมแจ้งม.79ให้ก็ได้นะครับ หรือว่าอยากโยนเล่มก็ได้นะครับโอ้ติดชึงนะครับติดชึงเดียว เดี๋ยวค่อยเอาโฟกนี้บอก คันนี้เป็นรถ10ล้อเพลาเดียวนะครับ เป็นป้ายทะเบียน70นะครับสังเกตดูเป็นป้ายทะเบียน70รถรับจ้างไม่ประจำทางนะครับถ้าเป็นป้ายทะเบียน70คันนี้นะครับ เดี๋ยว กลับไปดูเลข ภาษีป้ายกำกับภาษีนี่ไง โอเค รถคันนี้เป็นยี่ห้อฮีโน่นะครับรหัสคัสซีก็คือ KT 925นะครับคันนี้ KT 925นะครับ หัวยังไม่ได้ลงเล่มนะครับหัวเจ๋งยังไม่ได้ลงเล่มนะครับคันนี้ ต้องได้ เสียค่าเขียนแบบหัวอีกนะครับ <laughs> เป็นป้ายจังหวัด อุดรธานีป่ะหัวหน้า เป็นป้ายจังหวัดหนองคายนะครับรถคันนี้ จะมีผ้าใบคลุมมาด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูเครื่องก่อนก็แล้วกันค่อยดูช่วงล่างนะครับ เอาโฟลีบอกได้ปะ เติมน้ำมันอยู่ปะ อ๋อน้ำมันนะครับเติมน้ำมันอยู่นะครับผม เอาถังน้ำมันใส่ปุ้งกีโฟกลิฟต์แล้วก็ใช้สายยาง ต่อเข้าถังนะครับอ๋อ เติมน้ำมันอยู่ครับ ตอนนี้นี่นะครับ เลขคัสซีนะครับผมเลขคัสซีเป็น KT 925นะครับเป็นยี่ห้อฮีโน่นะครับผมคัสซีหน้าใหญ่นะครับตัวนี้คัสซีใหญ่นะครับ เป็นเครื่อง6สูบนะครับ HO7D นะครับ195นะครับเครื่องตัวนี้โอ้ เครื่องดีนะครับไม่มีไอเลยนะครับนะเครื่องแน่นเปี้ยเลย อ่ะปิดฝาเลยพ่อนะ คันเร่งมันเบาโพดป่ะสตาร์ทไหมนะ ระบบพวงมาลัย power นะครับคันนี้ ตั้งคันเร่งเบาไปนะครับไม่มีปัญหานะครับแค่ปรับสายคันเร่งตัวนี้ก็โอเคแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมอันนี้น่าจะสายดับตัวนี้สายคันเร่งตัวล่างนะครับเนี่ย สุดยอดนะครับสุดยอดนะครับ เครื่องตัวนี้เป็นเครื่องฮีโน่6สูบนะครับ HO 7D 195 แรงนะครับ ทำเทรลเลอร์รถแมคโครรถเกี่ยวข้าวได้นะครับกันนี้ ระบบเกียร์เป็นเกียร์ HO 6 เกียร์เดินหน้านะครับเกียร์เสื้อลายนะครับตัวนี้เป็นเกียร์8รอบ2ครับเนี่ยแน่นอนเลยครับเป็นเกียร์8รอบ2ครับเกียร์บืนนะครับตัวนี้ เหมาะสำหรับไปใส่รถดำได้เลย นี่แหละครับถ้าเป็นเกียร์ HO เสื้อลายผมสามารถดูภายนอกได้นะครับว่าเป็นเกียร์รอบไหนนะครับ โอ้คันซีตัวนี้ โอ้สิบว่าหน้า12 นิ้วหุ่นวันนี้ไหม หน้าใหญ่นะครับ ระบบพวงมาลัย power เบรกทิฟฟี่นะครับผม เอาหัวเก๋งลงก็ได้ได้ละ โอ้เครื่องดีนะครับเครื่องดี คานหน้าก็เป็นของฮีโน่เลยนะครับผมคานหน้า แต่สภาพยางหน้าไม่สวย <laughs> สภาพยางไม่สวยเลยครับคันนี้ ลูกค้าถอดออก5 เส้นนะครับ เดิมๆมันจะมีสวยอยู่5 เส้นนะครับแต่ว่าลูกค้าถอดออกนะครับถอดไปใส่รถตัวเองนะครับใส่รถเคนตัวเอง ตัวนี้เป็นระบบเบรกทิฟฟี่นะครับทิฟฟี่แยกนะครับผม เห็นไหมถังยิงอยู่ตำแหน่งนี้แล้วก็ถังลมอยู่ตรงนี้นะครับเป็นชุดแยกนะครับ แบตเตอรี่2ลูกนะครับแบตเตอรี่ก็เอาไปจากร้านเรานะครับ ตัวนี้ช่วงล่างก็จะเป็น F18 เลยนะครับช่วงล่าง เอาเส้นนี้สวยอยู่ครับเนี่ย เส้นนี้สวย แท่นแหนบโบกี้ก็ยังดูดีอยู่นะครับผม เป็นรถเพลาเดียวนะครับคันนี้ ก็ช่วงท้ายจะมี คัสซีก็จะมีบวมอยู่นะครับช่วงท้าย นะ ช่วงท้ายนะครับ คัสซีจะมีบวมอยู่ช่วงท้ายนะครับแต่ว่าภายนอกก็ดูดีนะครับ เห็นไหมครับข้างใน ช่วงท้าย ถ้าภายนอกดูดีครับภายนอกดูดี รถคันนี้10 เส้น รถ10 ล้อยาง10 เส้นสวยอยู่เส้นเดียวนะครับ เป็นรถกระบะไม้นะครับผมขางไม้ตรงไม้นะครับ ก็เหมาะสำหรับไปทำรถเทรลเลอร์ขึ้นแมคโครเทรลเลอร์ขึ้นรถเกี่ยวข้าวนะครับผม ก็ยืนทรงดีอยู่นะครับแต่ว่าคัสซีช่วงท้ายก็จะมี บวมๆอยู่นะครับผมบวมช่วงท้ายอยู่ แต่ว่าเครื่องดีนะครับเครื่องดี ขับได้ป่ะหัวหน้ามาลองขับกันขับได้ป่ะเนี่ย เดินอยู่ป่ะ เดินหน้าถอยหลังมานะ รถคันนี้ ทะเบียนขาดอยู่2 ปีนะครับถ้าลูกค้าอยากให้ผมแจ้งม.79 ก็ให้ได้นะครับผมไม่ยาก เอกสารรถคันนี้จะทำเป็น หนังสือยกเลิก นะครับยกเลิก สัญญาเช่าซื้อนะครับยกเลิกสัญญาเช่าซื้อนะครับรถคันนี้ ไฟแนนซ์จะโอนให้ใครก็ได้นะครับหรือว่าจะโอนลอยก็ได้โอนให้ลูกค้าท่านใดก็ได้นะครับผมจะทำเป็นชุดโอนลอยมาให้นะครับ เพราะว่าทาง ไฟแนนซ์เขาทำเป็นหนังสือยกเลิกสัญญามาให้นะครับก็คล้ายๆว่าทำหนังสือยึดรถนะครับผม มีเบรกไหมยังวะ เลขเครื่องเลขคัสซีตรงนะครับคันนี้เลขเครื่องเลขคัสซีตรงนะครับ เป็นแต่ขับดีอยู่แล้วเนาะ ขับว่าขับดีวะ แมันคันนี้ได้ไหมแก้เหล็กอีกบูเลยเลย <laughs> บนเนี่ยได้เลยได้แก้เหล็กก็ได้ด้วยเนี่ยเหล็กยังมีกล่องมันไงด้วยเนี่ย นะครับผม หามังจอดหามังจอด หามังจอดมา โอเคนะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจก็รบกวนโทรมาสอบถามนะครับเรื่องราคานะครับผมเน้นโทรนะครับผม ขายไม่แพงครับขายไม่แพง ผมขายไม่แพงนะครับฮะ มีแอร์อยู่บ่แอร์เย็นอยู่บ่ <laughs> คือแล้ว
เอามาเจียนเนี่ยผมเดินหมู่บ้าน ดังเลย
ภายในหัวเก๋งเป็นไงวะเบิ่งกันนะ ภายในหัวเก๋งผูบ่
ผูอยู่ครับ
กับบ่ปานใดบ่ทางนั้นเปิดได้บ่ หัวนอกตัวนี้มันหัวโชคขาเนี่ยมันบ่ <laughs> นี่หัวนอกนะครับหัวยังไม่ได้ลงเล่มนะครับรถคันนี้ นี่นะครับภายในหัวเก๋ง เดี๋ยวจอดนี่ก่อน โอเคนะครับ สู้นะกระจกนี้สิป่ะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมมาวินเชียงกงซื้อขายทั่วไทยครับขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ